สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักกันด้วยนะครับผมก็ ก็มาอยู่ในช่อง Boom New X I แล้วทุกคนก็ซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่ ถ้าผมมาอยู่ที่นาใครก็ขอโทษด้วยนะทุกคนก็เป็นที่นาโล่งๆเลยนะที่ว่าไม่มีบ้านคนนะทุกคนก็ วันนี้ก็จะมารีวิวรถเวฟร้อยสภาพเวฟร้อยเต็มๆนะทุกคน
Never listen
ก็ผมอาจจะถือกล้องแบบนี้ก็จะแปลกๆนะทุกคนก็
moving. head up when I
โอเคเดี๋ยวผมขอใส่เป็นมุมมุมหมวกกันน็อกกันดีกันดีกว่าเนาะทุกคนขอใส่เป็นมุมหมวกกันน็อกกันดีกว่าเนาะ ก็ถืออย่างนี้มันลำบากว่ะ <laughs> ก็เดี๋ยว โอเคทุกคน จะได้รีวิวกันง่ายๆเนาะก็เวฟร้อยเราก็สภาพประมาณนี้เลยก็คือวันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกเอ่ออัปเดตสภาพเว็บสภาพเวฟ Z นะทุกคนโดยรวมเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนก็เอ่อซึ่งหลังจากที่ว่าหลับไหล ไปประมาณสองอาทิตย์เนาะทุกคนเราก็ซ่อมเครื่องเวฟ Z เสร็จแล้วทุกคนก็สำหรับเครื่องก็ เราก็ได้ถอดชุดห้าสามออกเนาะก็สำหรับใครที่ที่ใครดูคลิปนั้นนะทุกคนก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู หรือว่าถ้าหาหรือถ้าผมลบไปแล้วก็ <laughs> ขอโทษด้วยแล้วกันก็ขึ้นสเต็ปลูกห้าสามผมก็ได้ถอดออกแล้วทุกคนก็ ผมก็ได้ทำความสะอาดอ่ะเออเสื้อสูทก็เลยใส่ได้ ผมก็ได้ให้เขาไปคว้านเสื้อมาให้ใหม่แล้วนะทุกคนก็ช่างให้เขาช่างเขาไปคว้านเสื้อ เปล่าครับผมก็ถ่ายรูปรถเฉยๆครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับ ขอโทษด้วยครับ ก็สำหรับเครื่องเราก็ทำไปแล้วนะทุกคนเป็นลูกห้าสิบมิลเนาะแล้วก็คาบูเราก็เราลองมา test ความเร็วดูดีกว่าไหมเออก็เดี๋ยวรอท้ายคลิปนะทุกคนปิดคลิปดีกว่าก็เมื่อกี้ตาคนเมื่อกี้นะทุกคนเขาก็ถามว่าเออกัดโอยเป็นภาษาเขมรเนาะก็ถ้าใครอยู่แถวบุรีรัมย์ก็น่าจะรู้นะทุกคนว่าเป็น เออมันแปลว่าอะไรก็แปลว่ารถเป็นไรเออเขาอาจจะหวังดีนะทุกคนก็แต่เราซึ่งแบบเห็นเรามาทำใส่ชุดแบบนี้ด้วยไง ดูดิ แบบ คนอื่นอาจจะไม่เห็นนะทุกคนก็ <laughs> ก็มารีวิวทุ่งนาเขานะทุกคนตาคนนั้นอาจจะเป็นเออ อุ้ยดูสิฝนจะตกแล้วทุกคนก็ เออ ก็เป็นทุ่งนาคนอื่นด้วยอาจจะเป็นเจ้าของนาทุกคนตาคนเมื่อกี้เนาะก็เดี๋ยวผมก็มารีวิวรถรวมๆเนาะก็รถยังไม่ได้ล้างเลยทุกคนก็อู้ ยังไม่ได้ล้างเลยสเตอร์ผมก็ได้ใส่เป็นสามสิบห้าฟันละ ก็โซ่ยังหย่อนเลยยังไม่ให้ช่างเขาตั้งให้นะทุกคนก็ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเพียวๆเลยทุกคนก็ตรงนี้นะทุกคนเส้นมันขูดนะ ดูดิโช้ค มันขูดกับไอ้ตรงนี้นะทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้คลิปที่แล้วนะที่ผมลงไปอ่ะอัปเดต run-in อ่ะ run-in หน่อยนะทุกคนก็ถ้าใครดูคลิปนั้นทันคลิปนั้นก็คงจะ รู้นะผมก็ได้เอา อ่าสว่านอ่ะมาเจียตรงนี้ให้มัน บางลงนะทุกคนเพื่อให้เพื่อไม่ให้มันโดนโช้คเนี่ยเห็นไหมมันถลอกนะทุกคน ภาคมุมกล้องโอ้ผมเป็นอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยทุกคนก็ถ้า เร็วเกินทุกคน ก็ตรงนี้ผมก็ทำเหมือนกันเนาะเพื่อไม่ให้มันโดนเนาะ ก็น่าจะไม่โดนแหละทุกคนก็ โอเคเดี๋ยวแคมเออผมลืมบอกไปแคมเนี่ย แคมผมเอาลูกห้าสิบสามมาใส่เนาะเป็นแคมของลูกห้าสามนี่แหละก็น่าจะคลาย ก็น่าจะท้ายแรงอยู่นะทุกคนก็เดินอยู่แต่มันทื่อๆหน่อยเหมือนมันไม่มีกำลังอัดอะเหมือนลูกห้าสิบมิลมันเล็กไปอะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้รถมันเป็นรถใช้งานด้วยนะ ก็ถ้าทำถ้าอยากให้แบบกำลังอัดเยอะๆน่าจะทำหัวนูนนะทุกคนเออก็ประมาณนี้ทุกคนถ้า เออผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยทุกคนก็เพราะว่าผมไม่มีความรู้ด้านช่างเนาะก็รถเวฟร้อยโดยรวมก็สภาพประมาณนี้เลย ไม่รู้ถ่ายทุ่งนาใครก็ไม่รู้นะทุกคน ก็สำหรับระบบเบรกก็เหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยทุกคนผมก็ไม่กล้าใช้เบรกหน้าเท่าไหร่เนาะจานเบรกผมว่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่ถ้าเบิกศูนย์น่าจะประมาณสามร้อยกว่าเนาะสามร้อยสี่ร้อยกว่า สำหรับชุดวาล์วก็วาล์วก็หายรั่วแล้วทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่า วาล์วก็หายรั่วนะให้ซื้อชุดประเก็นชุดอะไรทำใหม่ก็หายรั่วแล้วเรียบร้อยโอเค พูดมาทำเพลงแล้วฝนก็จะตกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็สตาร์ท run-in เลยนะทุกคนเนาะขี่ไปเมืองนะทางไกลเนาะ ก็เดินเบาก็จะประมาณนี้เลยทุกคน เสียงก็จะดังๆหน่อยนะทุกคนพอประกอบแล้วทั้งหมดยกเซตก็ประมาณให้เขาคว้านให้ค่าช่างรวมค่าช่างรวมรวมค่าอะไรด้วยนะทุกคนก็หมดไปเกือบสองพันเนาะ แล้วเขาจะขี่ชนกูไว้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ก็ทำรวมหมดโดยรวมก็เกือบสองพันเนาะขอประมาณแค่สองไลค์ก็พอก็เราจะมาลองขี่ให้ดูกันดีกว่าไหม เดี๋ยวเราจะมาลองขี่ให้ดูกันดีกว่านะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองขี่ให้ดูกันดีกว่าก็ อ่าตาเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นเจ้าของนานะก็เกือบโดนเจ้าของนาซัดแล้วก็ไม่ใช่ดีนะที่ผมฟังฟังภาษาเขมรออกเนาะก็ผมอยู่แถวบุรีรัมย์เนาะก็น่าจะ เอ่อ รู้บ้างนะทุกคน ก็สำหรับคลัตช์เนี่ยผมใส่เกียร์ไปเนี่ยดูดิทุกคน มันจะไปเลยนะทุกคนก็น่าจะได้เปลี่ยนคลัตช์ใหม่เพราะว่าคลัตช์มันลื่นเนาะ คลัตช์มันลื่นนะทุกคนมันไม่ไหวอ่ะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ช่างเดี๋ยวต้อง ต้องซื้อยกชุดอะมาใส่แล้วดูสำหรับชุดคลัตช์นะเนี่ยดูเดี๋ยวผมลองใส่ดูเห็นไหม คือ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวลอง test ดูนิดนิดหน่อยนะทุกคนเหมือนลูกติด ก็ติดมือประมาณนี้เลยทุกคน ออกตัวดูดีกว่าไหม ลองยกล้อดูไม่รู้ยกล้อขึ้นเปล่า เออ โซ่มันหย่อนว่ะทุกคน โซ่มันหย่อนแล้วทุกคนก็ พักไม่หมด ไปแล้ว ร้อยเมตรครับ ไปแล้ว ก็ได้ประมาณนี้ทุกคนก็ ก็แรงได้ประมาณนี้ก็น่าจะวิ่งประมาณร้อยกว่านะทุกคน ก็ไม่น่าจะแรงมากหรอก ก็ได้ประมาณนี้ทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนก็คลิปนี้ก็ขอประมาณแค่สองไลค์ก็พอนะทุกคน ก็ผู้ติดตามก็จะเจ็ดร้อยกว่าคนแล้วทุกคนก็ฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจด้วยนะถ้าใครชอบก็ฝากกดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องบูม NEWXR ทุกคนก็ซึ่ง สำหรับคลิปนี้ในวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ก็ผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ไปสวัสดีครับ ไป